ให้ไหลหายเจ็บ
เหมือนผมนั่นแหละตอนแรก เดี๋ยวพี่ดิ่งก็มาเดี๋ยวคนนี้ก็มา
เออ
<laughs>
เดี๋ยวตามมาก็ดู แต่ไม่ว่างเลย
พี่บิ๊กดูตั้งแต่ไอ้ต้นคลิปเลยใช่ไหม
ไม่เน้นปะทะแต่เน้นยิง
พี่ใคร
ข้างหน้ามียิงเลย
โอ้หล่นใกล้ฮะ
แล้ว skin เดิมเปลี่ยน skin ให้เอา
เออ
สวยเลยอ่ะ
skin ปืนเหรอพี่เปลี่ยน skin ปืน M4 หน่อย
เอา
โอ้ M4 พี
ได้เลย
่ไม่มีอ่ะฮะ โอพี่ไม่มีพี่มี skin epic
เอาเหรอเออไม่เป็นไร
The revived flight will arrive.
เอาไหม skin ใหม่แต่ว่าเป็น
อ๋อลืมไปว่าพี่ไอ้ขายรหัสไปแล้ว
skin ใหม่นะเอาไหม ใช่พี่ขายไปแล้ว ตอนนี้พี่เล่นตัวนี้แหละ
เออถามหน่อย ผมถามพี่ไอ้มานานแล้วแต่พี่ยังไม่ได้ตอบ
เอา
พี่ขายรหัสไอ้รหัสที่พี่ขายไปอะได้กี่บาท
ได้กี่บาท พี่ขายเอาแบบรวมเลยนะ
ใช่ อ่าอ่า
ได้ตัวนี้มาพี่เลขกับเขา ที่เลขกับแอดมินอ่ะแล้วทีนี้แอดมินก็ให้เงินอีกเพิ่มอีก 4,500
ไม่ถึงหมื่นเหรอ
โอ้โห
แต่ตัวนี้อ่ะแต่ตัวนี้อ่ะราคาไป
เออข้างหน้าข้างหน้า หนีสุดชีวิต
ผมไม่โดนไม่โดน
โอเคโดนนิดเดียวโดนนิดเดียว
โอ้ โห
ไปก่อน
ทำไมมันโดนไกลขนาดนั้นวะ
เลี่ยงไปก่อนเลี่ยง
โอ้โหรถผี
มันไกลออกมาแล้วมันโดนวะ
เอ้าข้างหลังเตรียมยิงนะเดี๋ยวถ้ารถมาไปก่อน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 
เออ
เออมันขี่ดักมันขี่ดัก
ไปก่อนไปก่อน ไม่ต้องลงไม่ต้องลงไปเลยไปเลยไปเลยเยอะเยอะเยอะปล่อยมันปล่อย
ลงเดี๋ยวก็ตายอ่ะ
ไปข้างหน้าก่อนก็ได้แล้วก็ ID เนี่ยมูลค่าที่แอดมินขายอ่ะ
อืม
5,700รู้สึก นั่นแหละ
ไอ้ถูกขนาดนั้นได้ไงพี่ ผมดูรวมๆแล้วมันต้องแบบเป็นราคาเป็นแสนอ่ะ
ไม่
Airdrop has been delivered.
ก็ถ้าขายมันต้องขาดทุนอยู่แล้วถ้าเราจะขายนะ
โอ
มันไม่มีกำไรหรอกถ้าขายแบบเกมแบบนี้อย่างเช่นแบบมันก็มีในเพจอ่ะมันก็ขายเลข
้
ROV ก็มี Free Fire ก็มีอะไรเงี้ย
เปลี่ยนรถ
เด็กๆมันชอบเลขไง บางทีแบบซื้อ ID ไก่แบบเนี้ย400-500อย่างเงี้ยมีปืน legend ก็คุ้มอ่ะเฮ้ยระเบิดโอ้โห
เฮ้ยใครวะใครวะ
อุ้ย
แม่น
ใคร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 
ลอเตอร์ลอเตอร์ วางแล้ววางแล้ว
ข้างบน
ขึ้น
วางอ่ะ
ข้างบนข้างบนอยู่บนอยู่บนอยู่บน
รถขึ้นรถ ไป
The revived flight will arrive in 1 minute.
อยู่บน หลังคานี่ ข้างบนนั่นแหละ
เดี๋ยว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 ระเบิดขึ้นไปแป๊บปึ๊บ
Incoming.
มันลงแล้วมันลงแล้ว
ลงแล้ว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 
อุ้ยมันโดดลงมา
Your
มันใช้ SMG ยิงผมสวย
Get the dog tags and help them.
มาแค่นี้เหรอ
พี่บิ๊กน็อกตัวที่มันฆ่าผมได้ด้านบนด้านบนมี
เดี๋ยวจัดการ
Half of the teams are
มีสองตัวเหรอ
ให้
Dog. Your
ใช่มันยิงกันแต่ไม่แน่ใจนะว่ามันตายยัง
พี่อยู่ในบ้านก่อนได้พี่อยู่ในบ้านก่อนพี่อยู่ในบ้านก่อนพี่อยู่ในบ้าน ก่อน
Chip terminal is almost ready.
บ้านหลัง ไหนวะ
เดี๋ยวค่อยไปเอาโหลดเอาก็ได้อยู่แถวๆนี้ก่อน
เห็นไอ้รอยกระสุนทั้งสอง
airdrop เอายังพี่
ของไอ้
เอายัง
เปิดเอาแล้ว
สองทิศทางเลยอะ
เอาแล้วใช่ไหม
อยู่ด้วยกันอะ
มีเกาะม่วงไหม
มีอยู่กับเจ้นี่แหละ
ขออันหนึ่ง
ไอ
Your teammates on the revive.
เจสวยหมดแล้วอะ
เล่นเอาจริงฮะ
The safe zone is collapsing.
เจ้สวกหมดแล้ว
ตอนนี้
มันขี่รถเราหนีแล้วเอ้ยมันขี่รถหนีแล้ว
โอเคเนี่ย ปล่อยไป เดี๋ยวเราค่อยไป เดี๋ยวมันมานอกให้ดิ
ปล่อยมันไป
ลงมันลง ลงนะ มันมาเพื่อนมัน
มันเก็บของอยู่พอดีเมื่อกี้
มันปล่อยหมา
ซัดหมาเลยพี่ซัดหมาเลย
พี่บิ๊กอันนี้ ยิงมันทันอ่ะ
Friendly canine unit incoming. Watch out. K9 unit incoming.
หมาเลยซัดหมาเลย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไงเป็นผมเลือกตัดสินใจหู ยังไม่ได้เก็บกระสุนเลยด้วยซ้ำว่ามันตายแล้ว
ไหนวะ
ตายแล้วเรียบร้อย
ตายแล้วติ
น็อกหมดแล้ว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 
หมา มันมาไล่ค่อย
หมดแล้ว
หมาเจ้นี่นิสัยแย่มากมากเลยนะเจ้เจ้ต้องสั่งสอนมันใหม่ละชนเพื่อนร่วมทีมอ่ะ
ไม่ส เห็นไหม skin ธรรมดาก็ยิง ได้
Get the dog tag.
เอาเพื่อนตาย
เอาหมามันติ
ต้องให้ใบแดงกับหมาแล้วมั้งนี่
<laughs> ยืนเซอร์นึกว่าหมา
เจ้ต้องแจกใบเหลือง
เอา
ตัวเอง
ให้หมา
ไป
The revived flight will arrive in
แล้ว
เอาอยู่ข้างหน้า
บอลไอ้นี่
ข้างหน้าอยู่เอาอยู่ข้างหน้า
been delivered.
สไลด์ตัดขาล้มอ่ะ
เฮ้ย
โฮกำลังไป
มาอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยข้างในข้างใน
โฮกำลังไป
มีอีกตัวหนึ่งมี
Friendly canine unit incoming.
ตัวหนึ่ง
บอดมั้งนี่
มืออันนี้น่าจะบอท
ระวังนะตัวหนึ่งก็ระวังให้ดี
โอ้โอ้คนคนคน
เฮ้ยคนในเรานี่
นั่นคนนะคนนะ
เดี๋ยวเจ๊ยิงอันนี้
คนนะ
แต่ถ้าเป็นบอดนี่ก็ สงสัยอีกแบบนะ
อยู่ข้างในอยู่ข้างในไปเลยไล่เลยเดี๋ยวพี่ช่วย
มันอยู่ข้างในห้องน้ำห้องน้ำตายตายตาย
เดือด <laughs> เอ้าสีม่วง
ไปเอาของเลย แค่นั้นแหละ
เอาลูกซองอัดมัน เอาลูกซองอัดมัน3-4นัดกว่าๆไม่ตาย
เอ้าสีม่วง เดี๋ยว หารถก่อนสีม่วง
งง เฮ้อ
รอแป๊บ
หมาไปยัง
ไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวไปช่วยสีม่วงก่อน
ยังไม่ตายเจ้
โอเคโอเคเดี๋ยวตามไป
หมามันไม่วิ่งนะ
Get the dog tags. Down to the last 5 teams.
เกมนี้มีคนเล่น
ไปทีมแล้วเอา
เหลือ 5 ทีม
น้อย
ทีมแล้วไปทีมแล้ว
สุดท้าย
Dog tags have been scanned successfully.
ขยุมยกตี้
Your teammate will return to the battle when the next revived flight arrives.
อย่าเพิ่ง ตายกันนะ นิดเดียวแล้วข้างหน้าเยอะข้างหน้ามีอยู่สองตี้
ว่า เห็นศพ
โอ้ยข้าง
โอ
สองตี้
้
บ้านหลังนี้มีคน
โห
อยู่บนหลังคา
เจเจผมเจอคนอีก
มี
อยู่บนหลังคา
แล้ว
คนหลังคามีคนหลังคา
อยู่บนหลังคาเดี๋ยวจัดการมันซะหน่อย
โอ้จะขึ้นรถผ
ไปเลยไปเลยไปีเลย
จัดการจัดการจัดการมีคนเดียวมีคนเดียว
นี่บนหลัง
Incoming.
ตี้หนึ่งมาตี้หนึ่งมา คนเดียวเหรอ
เออมันอยู่คนเดียวบนหลังคา
คนละบ้านกู
มันโยนมามันโยนหมามาหา ข่อยคือกัน
Watch out.
ระวัง ระวัง
K9 unit incoming.
น็อกน็อกน็อก
จัดการ น็อกไหมน็อกไหม
หลังหลัง
ตายน็อกน็อกตายละตายละ
โอเค
เดี๋ยวขอวางเราเตอร์ก่อน
ที่อยู่บนหลังคาน่ะนะ
Chip terminal is almost ready.
ฮอมาฮอ มา
ใช่
ฮอมาฮอมา
เออเออใช่ใช่
เอามาแล้วไงดิ
คอมันมาเลยโดนเราเตอร์ผมแน่
ไม่กล้าออกนอกเลย
เฮ้ยมีคนอยู่ฝั่งเจ้
Only 2 teams left.
เหลือสองทีมเหลือสองทีม
ตายตาย สวย โดน
ข้างหน้าข้างหน้ามี snipe ข้างหน้ามี snipe
เราเตอร์นี่กำลังยิงเมื่อกี้เอ้ย
ข้างหน้ามี snipe ตรงนี้มี snipe
หน้าไหนวะ
sniper sniper sniper
นี่ snipe ตรงนี้ snipe หนึ่งตัวหนึ่งตัวตรงนั้นแหละ
โอเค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 
เอาพูดจริงเฮ้ย sniper ใช่ใช่ใช่ สองตัวเลยมันอยู่ด้วย
จากไหนอ่ะ
Friendly canine unit incoming.
อันนี้ก็แปล ว่าสองทีมสุดท้ายแล้วนี่
ใช่ก็สองทีมสุดท้ายไง
ใช่ใช่สองคนสองคนเหลือสองคนแล้ว
เฮ้ย
สองสองข้างหน้าข้างหน้าแหละ
โห
นั่นแหละตรงนั้นนั่นแหละ
อยู่ที่เสียเปรียบด้วยเลย
อืม
อุ๊ย
มาแล้ว
อุ๊ย อุ๊ย
<laughs>
โยน
ยากยากยากแบบนี้ยาก
โอ้
สู้ๆแล้วกัน
ว่าผมก่อแตกแล้ว โอ้โห
โอ้ยมันยิงสองข้างเลยอ่ะ
เออนั่นแหละ